โอเคครับ วันนี้เราก็จะมา สอน ไม่ต้องสอนดิ เออค่ะคนที่รู้อยู่แล้วก็ไม่ต้องสอนก็ได้นะ ฮัลโหลใครอยากเล่นเกมนักรบโปรก็ให้กดให้พิมพ์ตามได้เลยนะให้เรากดมาอย่างนี้นะฮะเสร็จแล้วเราก็เขียนว่าแจกเกมโปรนักรบ นี่ทุกคนเห็นไหมเนี่ยไอ้รูปนั้นเนี่ย ที่มันจะเป็นรูปไอ้สีเขียวๆพันขึ้นอะบวก10,000แล้วก็เพชรเนี่ยอันเนี้ยครับเห็นไหมอันคลิปที่3อ่ะคลิปที่3อ่ะแจก Stick War Legends โหมดโกงที่อัพฮีโร่9999บวกเพชรเลยเนี่ยให้เรากดเข้าไปฮะ stop ไว้ก่อนนะแล้วเราก็กดออกมานี่เราจะเห็นคำว่าดาวน์โหลดที่จะเป็นรูปอันเนี้ยเนี่ยเห็นไหมเออให้เรากดเข้าไปฮะกดเข้าไปเลยฮะเอาก็ไปดีวะโอเคฮะนั่นแหละกดเข้าไปแล้วก็ให้เรา มันจะเป็นแบบ Google Home อ่ะ แล้วให้เราเลื่อนลงมา มันจะเป็นสีเขียว มันจะนับ6 5 4 3เออเนี่ยมาแล้วมาดูฮะเสียงรถมา
ขอรบกวนขอโทษ
ขออภัยในเสียงรบกวนนะนี่มาแล้วเราก็เลื่อนลงมา นี่มันจะเป็น7 6 5 4 3 2 1ให้เรากดดาวน์โหลดไปเลยฮะไอ้พวกนี้ไม่ต้องสนฮะกากบาทตรงมุมขวาบนออกโอ้เอ้ยกดกากบาททิ้งฮะเอาค้างค้างค้างกากบาทแค่กันอะไรเนี่ยเออนั่นแหละโหลดเสร็จมันจะขึ้นเป็นไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยมันจะขึ้นว่าโหลดเสร็จแล้ว ติดตั้งเสร็จแล้วให้เรากดเข้าไปแล้วมันก็จะเป็นไอ้นั่นอ่ะ ให้เรา มันจะเป็นไฟล์ของมันอ่ะ แล้วเราก็คลิกเข้าไปแล้วก็กดติดตั้งได้เลยฮะโอเคฮะก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยฮะ ไปละ